บัวขาว vs แสนชัยดูสดมวยไทยบัวขาวบัญชาเมฆ vs แสนชัย พี เค แสนชัยแมตช์ประวัติศาสตร์ต่อสู้กันด้วยมือเปล่ากติกา มวยไทย ห้า ยกระหว่าง สอง คู่ซีศึก บี เค เอฟ ซี นัดพิเศษคืนนี้ วันที่ สี่ พฤศจิกายน หกสิบหก Legend of สยาม ตั้งแต่เวลา ยี่สิบ นาฬิกา บัวขาว vs แสนชัยดูสดมวยไทยแมตช์ประวัติศาสตร์ต่อสู้กันด้วยมือเปล่ากติกา มวยไทยระหว่างสองคู่ซีบัวขาวบัญชาเมฆ vs แสนชัย พี เค แสนชัยที่ต้องวางความเป็นเพื่อนไว้ข้างหลังในศึก บี เค เอฟ ซี นัดพิเศษ Legend of สยาม ที่เวทีมวยชั่วคราว Royal Cliff Hotels Group พัทยาคืนนี้ วันที่ สี่ พฤศจิกายน หกสิบหก ถ่ายทอดสดผ่าน True Vision True ไอ ดี ช่อง True Sport สาม หมายเลข หกหกแปด ตั้งแต่เวลา ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป การปะทะกันของสองตำนานนักชกชาวไทยระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆ vs แสนชัย พี เค แสนชัยในรายการ บี เค เอฟ ซี Thailand ห้า Legend of สยาม ภายใต้กติกา Bare Knuckle Fighting โดยจะชกกันแบบมือเปล่า ห้า ยกยกละ สอง นาที พิกัดน้ำหนัก หกสิบแปดจุดห้า กิโลกรัม ซึ่งบัตรเข้าชมรายการนี้ต้องบอกว่าถูกขายหมดไปล่วงหน้าแล้ว นอกจากคู่ของบัวขาวแสนชัยยังมีอีกหลายคู่อาทิ สอง ไฟสุดมันที่มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันอย่าง โบเดนแมน ไทย vs ฟานี่พลุมพี แอลเบเนียกรีซ รุ่นสตรอเวท และการชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่นไลท์เวทระหว่างสรันศรีอุ่มบูพบกับกฤษณะศรีสังพร้อมคู่ประกอบรายการอีกหลายคู่ด้วยกัน แฟนมวยสามารถรับชมแบบชิดติดของสังเวียนในวันเสาร์ที่วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ่ายทอดสดจาก Royal Cliff Hotel Group พัทยาผ่านทางช่อง True Sport สาม หกร้อยหกสิบแปด เริ่มตั้งแต่เวลา ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป